พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระทรงห่วงปวงราษฎร์ทุกถิ่นที่ เกษตรตรังล้วนจงรักและภักดี พระบารมีล้ำเลิศเทิดพระนาม ร้อยมะลิเป็นมาลัยมอบให้แม่ พระคุณแผ่ปกเกล้าชาวสยาม เฉลิมพระชนมพรรษาสง่างาม ทั่วเขตคามเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายวสันต์สุขสุวรรณ เกษตรจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรจังหวัดตรัง